โอ้เพื่อนดูบรรยากาศบ้านคุณลุงครับ อันนี้เจอระหว่าง ทางครับ โอ้ สวยมาก อย่างงามบรรยากาศแบบ โอ้โห ลูกทุ่งขนาดนี้เลย ลูกทุ่งลูกทุ่ง นี่จากประตูบ้านนะครับ เป็นแบบสมัยก่อนเลยเหมือน โอ้ อันนี้กับที่นั่งเล่น นี่โคตรคลาสสิก โอ้โห แก่น้ำหอน สวยมาก <laughs> โอ้ อันนี้เฮือน สมัยก่อนเลยบ่
เออสมัยก่อน
โอ้ แต่เพื่อนๆดูรอบๆครับ โอ้โห สวยงามมาก โอ้ มีเลี้ยงผึ้งด้วยครับ โอ้เล้าไก่ เล้าไก่โอ้โห หลังแคนี่แบบโอ้โหใจบายนะครับ ไฟไอตัวเนี้ย ทำ ดู เลี้ยงผึ้งรอบบ้านเลยเหมือน โคตรเจ๋ง หัวหัวบะไงด้านหลังบ้านกับเก็บหลัวครับ โอ้ นี่ห้องน้ำห้องน้ำบ่โอ้ นี่ห้องอาบน้ำครับ อันนี้ห้องถ่ายห้องถ่าย นี่ห้องขับถ่าย ถัดมาเห็ดห้องอาบน้ำใน แบบธรรมชาติ โอ้ อันนี้อะไรคุณลุง
เออเออ
อาศัยอะไรเนี่ย
เออไกลไกล
ไก่
ไกล
อ๋อ ใส่ไก่ไปขายบ่
เออ
โอ้ นี่ จานดาวเทียมมันเด้อ <laughs> อันนี้อะไรโรงครัว
เออดังไฟเฮือนครัว
ดังไฟเฮือนครัวอ๋อเข้าไปดูได้บ่
ฮะ
เฮือนครัวเดี๋ยวไปดูเฮือนครัวคุณลุงครับ โอ้ขอบใจเด้อ โอ้โห เฮือนครัว นี่ อุปกรณ์เครื่องครัว โอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ปีนี้คุณลุงอ่ะ อ๋อสวยมากคุณลุงอยู่คนเดียว
เออ
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
อ๋อ มีลูกมีบ่
ลูกอยู่เวียงอยู่เวียง
อ๋อลูกไปอยู่เวียง
อยู่เวียง
แฟนเมียไม่มีแล้ว
บ่มีนะ
เมียเสียแล้ว
เออเสียแล้ว
โอ้ อยู่คนเดียวสงบเนาะ
เออ
มีลูกกี่คนครับ
สองคน
สองคน
สองคนอยู่เวียง
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงหมด
อ๋อผู้หญิงหมด
ผู้หญิงหมด
ไปอยู่นครหลวงบ่
เออแม่
หรือว่าอยู่หลวงพระบาง
อยู่ละครหลวงละครหลวงเวียงจันทน์
นครหลวงเวียงจันทร์อ๋อ อยู่คนเดียวเนาะบ่เหงาบ่
เออ
บ่เหงาบ่
บ่
บ่ง่อมเนาะ
จะไปอยู่นำลูก
<laughs> อ๋อ
ลูกอยากไปอยู่นำ
จะไปอยู่วันไหน
อยู่เวียง
คุณลุงจะไปอยู่เวียง
เออ
มาสนุกกะเวียงอ่ะอยู่เนี่ยดีแล้ว
แม่น่ะ
อยู่เนี่ย ดีละ โอ้เฮือนคุณลุงเยี่ยมบนเฮือนได้บ่
เออ
ได้บ่ ขอบใจเด้อ โอเค ไปดู บนเฮือนคุณลุงครับ เกือบ นี่ คุณลุงอยู่คนเดียว อ๋อ แบบนี้เลย อันนี้หน้าต่างบ่
เออเออ
หน้าต่าง ว้าว อันนี้ เฮือนนี่ โดนแล้วบ่
โดโน
โดนสมัยพ่อแล้วบ่
เออโอ้ ลูกจนเยอะหมดแล้วเออ ลูกจนเอาผัวมีลูกหมดแล้ว
อ๋อ อันนี้เฮือนนี่คุณพ่อทำเอง
เออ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 
หรือว่าพ่อตู้
บ่ ทำเองทำเอง
อ๋อคุณพ่ออ๋อ
เออทำเอง
ทำเอง
อืม
จนลูกได้ผัวได้ผัวอยู่นครหลวงแล้วเนาะ
เออเออเออแม่นะ
เออ ประมาณนี้นะครับ สมัยก่อนนี่ไฟฟ้าบ่มีเนาะ
เออ
อันนี้กำลังมีเนาะ
บ่มี เออให้กินมี
อืม
แต่ก่อนบ่มี
ครับผม โอ้โห สุดยอดที่นี่เป็นชนเผ่าอะไร
ชนเผ่าลาว
ลาว
ลาว
ลาวลาวลุ่ม
เออลาวลุ่มนี่นะ
อืม
บ่แม่นไทยลาวลุ่มนี่แหละ
ลาวลุ่มเลย
ลาว
ครับผม ไม่ใช่มงไม่ใช่อย่างเนาะ
บ่
ลาวเลยเนาะ
ลาว
อืม โอเคประมาณนี้เด้อเพื่อน พามาชม เฮือนลาว
อืม
อันนี้
เออ
เฮือนคนลาวจะทำแบบนี้เลย
เออคนลาวแล้วนี่นะ
อ๋อ
อืม เดี๋ยวนี้เขาบ่เฮ็ดแล้วเด้เนาะเขาเฮ็ดอันนั้นแล้ว
อ่า ไม่ค่อยเห็นผมขับรถมาไม่ค่อยเห็นละ
เออเขาบ่
จะเป็นปูนหมดแล้ว
เออเขาเฮ็ดอันนั้นหมดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อ่า โอ้
อันนี้ก็
สวยนะ
โดนได้โดน
โอ้ ผมชอบแบบนี้
นะ
สวยสวยสวยธรรมชาติโอเคขอบใจเด้อคุณลุง
เออ
จ้าครับ โอ้คุณลุงใจดี แวะมาดูบ้านคุณลุง
แนวนั้นฮ้อน
เออฮ้อน
ฮ้อน
อันนี้เย็น สวยโอ้อันนี้ไม้อะไรเนี่ยลุง
อู้
ปวกบ่กินบ่
บ่
โอ้คักเนาะ มันเป็นไม้อะไรอ่ะ
โดนได้
ไม้อะไรอ่ะ
ไม่โซไม่โซ
ไม้เซาะ
โซ
ไม้สักนี่บ่ใช่เนาะ
บ่แม่น
บ่แม่นไม้สักเนาะ
ไม่โซ
อ๋อ
บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
บะหมี่นี่คือ
มีแต่ไม้สัก
มันบ่ออกแล้วหรือว่าหายาก
มาหายากแล้วมันมีแต่ไม้สักเดี๋ยวนี้
อ๋อ
อันนี้บ่มีแล้ว
อันนี้ ดั้งเดิมไม่ได้เปลี่ยนเลย
เด้อ บ่
โอ้
บ่ได้เปลี่ยนเนี่ย
มันอยู่โดนเนาะ
โดนเลย
นั่นสาวนี่ล่ะคุณลุง นี่ล่ะ
อันนี้ก็แม่นเอาอยู่นี่ไม้ย่อมไม้ย่อม
ไม้ยม
ไม้ย่อม
อันนี้ก็บ่ได้เปลี่ยนเลย
บ่ได้เปลี่ยน
ทำตั้งแต่ครั้งแรกยามาเลย เอา
โอ้ก็เม็ดอายุมาแล้ว
โอ้
เม็ดอายุมันแล้วก็จิมคันบ่ไปอยู่เวียงบ่ไปอยู่นำลูกก็ได้มั่ง
อืม
มาอีก
ปวกบ่กินเนาะ
บ่กิน
โอ้
พวกบ่กิน
กลุ่มนี่กับแสนเองบ่
เฮ็ดเอง
<laughs> สุดยอด ทำเองหมด ต้องพึ่งพาตัวเอง ก็งามอยู่นะเมื่อนะ โอ้ เดี๋ยวคอยถ่ายว่าจะเอาไปทำที่ไทยแลนด์ คอยชอบแบบนี้ <laughs> สวยมากแบบบรรยากาศบ้านคุณลุงคุณลุงชื่ออะไรนะครับ ชื่อ
บุญมา
บุญมาอ๋อคุณลุงบุญมาโอเค ขอบใจนะครับผมไปก่อนนะครับ ขอบใจเด้อ โอ้บรรยากาศสวยมาก บ้านคุณลุงบุญมา หมู่บ้านอะไรนะคุณลุง
แม่น
อันนี้บ้านอะไรนะ
บ้านนคร
บ้านนาคร นคร บ้านนครเมือง
เมืองลำบาก
น้ำแบก
เมืองลำบาก
อ๋อ บ้านนครเมืองน้ำแบกแขวงหลวงพระบาง โอเคขอบใจเด้อ ไปก่อนเด้อคุณลุง โอ้งามมากครับ เดี๋ยวต้นแบบไปทำที่สวนด้วยครับสวยมาก โอ้วิวข้างทางอีกแล้วครับ เวิ้งสวยมาก โอเคแบบตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปสู่แขวงอุดมไซนะครับ จะไปภาคตรงแขวงอุดมไซ1 คืนเป้าหมายก็คือจะไปพงสาลีนั่นแหละครับ แต่มันต้องผ่านแขวงอุดมไซถึงจะขึ้นไปพงสาลีนะครับ โอเคไปต่อ สถานีขนส่งโดยสารแขวงอุดมไซ ภายในและต่างประเทศครับ คือแปลมาดูคิวรถแขวงอุดมไซนั่นแหละ <laughs> โอ้ ใหญ่อลังการเหมือนกันเด้อ โอ้ด้านข้าง ขายร้านอาหารเพียบเลยครับมีเป็น10 ร้านเลย อ๋อเดี๋ยวแปลไปดูทางในกันครับ ว่าอย่าไปทางใดได้พ่อง อืม สะอาดสะอ้านใช้ได้ ห้องขายปี่ Ticket Office นี่จะเป็น สายทางครับ เวลาตามนี้เลยส่วนราคานี่น่าจะ เปลี่ยนแปลงครับต้องถามเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่ง แต่เวลานี่ตามนี้เลยครับ ตัวหนังสือใหญ่ชัดเจน พงสาลี มี2รอบ 11 โมงกับ 4 โมงครึ่ง 190,000 190,000 ตกแต่ได้แฮะเรทเงินมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ190,000ก็ตกประมาณสัก300 บาทนะครับ ตามนี้เลย ด้านข้างก็จะมี ไอ้ ช็อปขาย ขนมนมเนยนะครับ ทั่วไปสินค้าไทยทั้งนั้น เว้นแต่แหนมหัวเสือ <laughs> สติงอันนี้ก็เป็นของ laos อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ลานด้านล่างนะครับ ห้องน้ำมีพร้อมมีห้องพักเรียบร้อยนะครับ ท่านใดที่เดินทางมาแล้วก็มันมาเดิกอะ สามารถพักได้ โอ้เขาแถ่ ตรงนี้ก็มีรถรอรับส่ง รถตุ๊กๆเพื่อนๆสมมติถ้าเอาจักรยานยนต์มานะ แล้วก็จะขึ้นรถเมล์ไปแอวที่อื่นน่ะ ไปแถมฝากตรงด้านหลังได้นะครับ เมื่อกี้ผมลองสอบถามแถวนี้ละ บางคนเขานี่เมื่อกี้ผมแถมรถ3 ล้อเนี่ยครับเขาจะเอาผม100,000อ่ะ ผมไปแถมด้านล่างลองดูเขาเอา20,000ฉะนั้นนะเพื่อนๆมาแอลก็ลองไปแถมด้านล่างเด้อจะไปแถม รถตุ๊กๆนะครับมันเอาแปลงนะ อันนี้ไปซำเหนือ โอ้มาหัวก้อนว่ะ แค่เพิ่มน่องถุงเท้ามีมด ขนมนมเนย อันนี้ไปเมืองแบ่งอุดมไซ นี่ไปแปลกมอง พงสาลี นี่ไปนครหลวง เมืองฮุนบุญ ไปเชียงขวาง โอ้ สินค้าเพียบ มาหากวก้านห้องพักกับเพียบแล้วครับ ยาวมาเลย จะไปแถมห้องก็ดูนะครับเพื่อ FC มาแอลแล้ว มาดึกมาดื่น จะได้มาพักห้องแถวนี้ได้ที่ขนส่งอุดมไซนี่เลย สบายดี ห้องพักนี่ ราคาเท่าไหร่
250,000
250,000 มีราคาเดียวเลย
ราคาเดียวหมดเลย
เป็นห้องแอร์บ่
ห้องแอร์ เอาบ่
ห้องแอร์ทั้งแถบเลยบ่
ห้องแอร์หมดเลย
อ๋อห้องพัดลมไม่มี
ห้องพัดลม
อ๋อมีราคาเดียวเท่านั้น
ราคาเดียว
250,000ลดบ่ได้บ่
ลดบ่ได้
ลดบ่ได้เนาะ
ลดบ่ได้แล้ว
อ๋อราคาเดียวเท่านั้นเนาะ 250,000หมดเลย